ช่วยแชร์หน่อยนะคะ พ่อหนูน้องหนูจะอยู่ยังไง ไม่มีหน่วยงานไหนมาช่วยเลย เอาแค่สังกะสี50กว่าแผ่น ไม้ แค่นั้นตะปูก็ไม่มี แล้วจะอยู่ยังไงอ่ะ
ตอนนี้ทับอยู่เนี่ยจะทำไงครับ
เนี่ยทับอยู่จะเอายังไง หนูขอหน่วยงานมาช่วยได้ไหม ไม่เห็นใจคนจนเลยเหรอ
มีลมพายุเนาะมีฝนตกลมแรงเนาะ
จริงๆก็ล้มไปถึงนู่นเลยครับ
ฮะ
ล้มไปถึงนู่นเลย
โอ้
อยู่นี่ก็เสียวนะบางที
พอดีเลย เป็นเขียดเลยนะเนี่ยถ้าไม่ติดคานเนี่ย
โอ้ ผมนี่ตกใจเลยครับสั่นเลย
ฮะ จะรับน้ำหนักไหวไหมเนี่ย
พี่ชี้ไปนะ
ฮะ
ชี้
โอ้ ลงมากระแทกพอดีเลยดีนะไม่โดนคน
โอ้ยังว่าครับโชคดี
ในส่วนของปัญหาเรื่องต้นไม้ที่ล้มทับบ้านเนี่ย
ครับผม
เกิดขึ้นตั้งแต่วันไหน
วันที่5ครับผม
วันที่ 5ที่ผ่านมาวันนั้นฝนตกลมแรง
ครับ ลมแรงมากครับ
ลมแรงตอนนั้นเรานอนอยู่ในบ้านไหม
นอนอยู่ในบ้านครับผม
มีใครอยู่ในบ้านบ้าง
มีผมคนเดียวแล้วก็พ่อนอนอยู่หลังบ้านครับ
ไอห้องที่พังนี่คือห้องของใคร
ห้องพี่สาวครับผม
วันนั้นไม่อยู่เพราะไปทำงานอยู่ต่างจังหวัด
ใช่ครับ
ถ้าอยู่นี่โดนไหม
แน่นอนครับโดนแน่นอน
ผ่านมาหลายวันแล้วมีหน่วยงานไหนลงมาช่วยเหลือบ้างตอนนี้
ก็ยังไม่มีครับมีแต่พวกอบตเอา สังกะสีไม้มาให้ครับไม้แปรไม้อะไรเงี้ยครับคาน
โอ้คือเอาอุปกรณ์มาให้แต่ว่าวันนี้อยากให้ เขามาช่วยเอา ต้นไม้เอากิ่งไม้นี่ออกจากบ้านถูกต้องไหม
ครับผม
วันนี้เดือดร้อนอยากจะซ่อมแซมบ้านแล้วนะแต่ว่า
ใช่ครับอยากซ่อมแซม
ติดปัญหาตรงที่ไม่มีกำลังคน
ครับกำลังคนครับ
โอ้
กำลังคนมีน้อย
ตอนแต่ว่าทางอบตทางอะไรเนี่ยเราได้ประสานเข้าไปหรือยังว่าช่วยมาตัดกิ่งให้หน่อยเอามาเอาออกให้หน่อยอะไรเงี้ย
ก็ประสานไปแล้วครับผม
เขาว่าไง
เขาก็จะติดตามไปเรื่อยครับ
เขาว่าติดตามเรื่อยๆ
ครับแล้วก็ เอาอุปกรณ์อะไรที่ว่าขาดเหลือแล้วก็เอามาให้
แต่ว่ายังไม่ได้พูดถึงว่าจะ เอาอุปกรณ์หรือเอารถมาช่วยตัดช่วยยกต้นไม้ต้นนี้ออกจากบ้านยังไม่ได้พูดถึงว่าวันไหน
อันนี้ ยังครับ
แล้วทีนี้ฝนตกลงมาอย่างเงี้ยมันทำไงอะตอนนี้ฝนตกเรื่อย
ก็ผมก็จะนอนนู่นครับผม นอนอยู่บ้านหนึ่ง
แต่ว่า ก็ปล่อยให้น้ำตกใส่บ้านไปก่อน
ใช่ ใช่ครับ
วันนี้เดือดร้อนไหม
เดือดร้อน
สวยดีนะ แข็งแข็งเลย น่าไปทำโต๊ะนั่งนะ แรงมากเหรอฮะ แรงฮะ กี่วันแล้วเนี่ย
4 วันแล้วครับผม
4 วันยังไม่มีหน่วยงานมาช่วยเลยเหรอ?